มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกบทที่หกข้อที่สิบสี่ ถึงข้อที่ยี่สิบเก้า ความว่า เวลานั้น กษัตริย์เฮโรดทรงได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าเพราะพระนามของพระเยซูเจ้าเลื่องลือไป บางคนพูดว่า จอห์น ผู้ทำพิธีล้างได้กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว ดังนั้นเขาจึงมีอำนาจทำอัศจรรย์ได้ บางคนพูดว่าเขาคือเอลียา บางคนก็พูดว่าเขาเป็นประกาศกคนหนึ่งเหมือนกับประกาศกคนอื่น แต่เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงได้ยินเช่นนี้ก็ตรัสว่า จอห์น คนที่เราให้ตัดศีรษะได้กลับคืนชีพมาอีก กษัตริย์เฮโรดองค์นี้ทรงสั่งให้จับกุมจอห์นและล่ามโซ่ขังคุกไว้เพราะเรื่องของนางเฮโรเดียส ภรรยาของฟิลิปพระอนุชา ซึ่งกษัตริย์เฮโรดทรงรับมาเป็นมเหสี จอห์นเคยทูลกษัตริย์เฮโรดว่า ไม่ถูกต้องที่พระองค์ทรงรับภรรยาของน้องชายมาเป็นมเหสี นางเฮโรเดียสจึงโกรธแค้นและปรารถนาจะฆ่าจอห์นเสียแต่ฆ่าไม่ได้เพราะกษัตริย์เฮโรด ยังทรงเกรงจอห์นอยู่ ทรงทราบว่าจอห์นเป็นคนชอบธรรมและศักดิ์สิทธิ์ จึงทรงป้องกันไว้ เมื่อกษัตริย์เฮโรด ทรงฟังคำพูดของจอห์นทรงรู้สึกสับสน แต่ก็ทรงยินดีที่จะฟัง นางเฮโรเดียสได้โอกาส เมื่อกษัตริย์เฮโรดทรงจัดให้มีงานเลี้ยงขุนนางกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และคนสำคัญในแคว้นกาลิลีในวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ บุตรหญิงของนางเฮโรเดียสออกมาเต้นรำเป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์เฮโรด และเป็นที่พอใจของผู้รับเชิญ กษัตริย์จึงตรัสกับหญิงคนนั้นว่า ท่านอยากได้อะไรก็ขอมาเถิดเราจะให้ และยังทรงสาบานอีกว่า ท่านขออะไรเราก็จะให้ แม้จะเป็นครึ่งหนึ่ง ของอาณาจักรของเราก็ตาม หญิงสาว จึงออกไปถามมารดาว่า ลูกจะขออะไรดี มารดาตอบว่าจงขอศีรษะของจอห์นผู้ทำพิธีล้าง หญิงสาวจึงรีบกลับมาทูลกษัตริย์ทันทีว่าหม่อมฉันขอศีรษะของจอห์นผู้ทำพิธีล้างใส่ถาดมาให้เดี๋ยวนี้ กษัตริย์ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะได้ทรงสาบานไว้และเพราะทรงเห็นแก่ผู้รับเชิญ ไม่ทรงปรารถนาจะขัดใจหญิงสาว จึงทรงสั่งเพชฌฆาตไปตัดศีรษะของจรมาทันที เพชฌฆาตไปตัดศีรษะของจรในคุก ใส่ถาดนำมาให้หญิงสาว หญิงสาวจึงนำไปให้มารดา เมื่อบรรดาศิษย์ของจรรู้เรื่อง จึงมารับศพของจรนำไปฝังไว้ในคูหา คุณผู้ฟังครับหลายท่านคงจะ ได้ยินเรื่องราวจากบทพระวรสารในวันนี้มา มากพอสมควรแล้ว พูดถึงเรื่องของเฮโรดอันทิพัสนะครับ เฮโรดอันทิพัสในวันนี้ หรือแม้แต่กับคนอื่นๆครับ เฮโรดกับคนอื่นๆมากมายสงสัยว่าแท้จริงแล้วพระเยซูเจ้าเป็นผู้ใด หลายคนเมื่อไม่สามารถยอมรับคำอ้างของพระเยซูที่ว่าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า จึงอธิบายเรื่อง การทำอัศจรรย์เรื่องของอำนาจฤทธานุภาพของพระเยซูเจ้าที่คิดไว้เฮโรดเองก็คิดว่าพระเยซูก็คือจอห์นผู้ทำพิธีล้างซึ่งฟื้นคืนชีพ ส่วนคนที่คุ้นเคย กับ พระคัมภีร์ ในยุค พระคัมภีร์เดิม ก็คิดว่าพระองค์ ทรงเป็น เอลียา มีบางคนก็คิดว่าพระองค์เป็นประกาศก อย่างเช่น อิสยาห์เยเรมีโมเสส และทุกวันนี้ ผู้คนก็ยังต้องตัดสินใจว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร บางคนก็คิดว่า ถ้าสามารถบอกได้ว่าพระองค์ เป็นศาสดาคนหนึ่งเป็นคนดีคนหนึ่งพระองค์ก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเขามากนักนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาคิดอาจจะเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด คุณผู้ฟังครับพูดถึงเฮโรดอันติพัสวันนี้ คนส่วนใหญ่นั้นเชื่อว่าไม่อยากถูกเปิดโปงความผิดบาปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อสาธารณชน ความรู้สึกอับอายที่ถูกประจานก็มักจะรุนแรงยิ่งกว่าความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดผิดที่เกิดขึ้นเมื่อทำผิด เฮโรดอันทิพาสนี้เป็นผู้ที่ประสบมาแล้วทั้งความรู้สึกผิดและก็ความอับอาย ใครๆก็รู้กันทั่วในเรื่องความอำมหิต และทะเยอทะยานของเฮโรด และเขาได้นางเฮโรเดียสภรรยาของน้องชายมาเป็นภรรยาอย่างไม่ถูกต้อง มีบุคคลผู้หนึ่งซึ่งกล่าวประณามความผิดบาปของเฮโรดต่อหน้าสาธารณชน อย่างไม่เกรงกลัวอย่างไม่สะทกสะท้าน บุคคลผู้นี้ ก็คือจอห์นผู้ทำพิธีล้าง จอห์นนั้นเทศสอนอยู่ในถิ่นทุรกันดารปรากฏว่าเขามีผู้คนนับพันๆมาชุมนุมกันเพื่อฟังเขา และก็ปรากฏว่าเรื่องที่จอห์นตำหนิเฮโรด ว่าล่วงประเวณีนั้นไม่ใช่ความลับอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเหตุนี้นางเฮโรเดียส จึงร้อนใจมากครับ ร้อนใจมากอยากจะปิดปากจอห์น ผลก็คือเฮโรดจับจอห์นเข้าคุก เฮโรดนั้นชอบยอห์นครับ เฮโรดนั้นชอบจอห์น จอห์นเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนซึ่งเฮโรดรู้จัก ที่รู้จักเพราะจอห์นพูดแต่ความจริง กับเฮโรด แต่ว่าความจริงเรื่องบาปของตน มันเป็นยาขม มันขมเกินกว่าที่เฮโรดจะกลืนได้ และเฮโรดก็รู้ รู้และว้าวุ่นลังเล เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไม่อาจปล่อยให้จอห์นตอกย้ำกับประชาชนอยู่ว่า ผู้นำบาปหนา แต่ครั้นจะฆ่าจอห์นเสียก็กลัว จึงประวิงเวลาที่ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเรื่อยๆในที่สุดครับ เฮโรเดียสก็เข้ามาจัดการให้เขาต้องลงมือ แล้วจอห์นก็ถูกประหารชีวิตซึ่งก็มีแต่เพิ่มความผิดให้เฮโรด เมื่อได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเฮโรดก็นึกทันทีว่า พระองค์เป็นเหมือนจอห์น เขาตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำอย่างไรดีกับพระเยซู ไม่อยากจะทำผิดซ้ำสองเหมือนที่ทำมาแล้วกับจอห์น เขา จึงพยายามขู่พระเยซูเจ้าก่อนที่จะกลับไปเยรูซาเล็มครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นเมื่อทั้งสองมาพบกันในห้วงเวลาสั้นๆเมื่อพระเยซูเจ้าถูกไต่สวน พระเยซูไม่ยอมตรัสอะไรกับเฮโรดครับ เฮโรดนั้นแสดงให้เห็นแล้วว่า ไม่ฟังคำตักเตือนของจอห์น พระเยซูเจ้าไม่ทรงเห็นมีสิ่งใดต้องตรัสเสริมถ้อยคำของจอห์นเพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงไม่ตรัสอะไรกับเฮโรด คุณผู้ฟังครับเฮโรด ตอบสนองโดยการเยาะเย้ยดูหมิ่นพระองค์ ในเมื่อเขาไม่ยอมรับกับ ทูตของพระองค์ ก็เป็นเรื่องง่ายที่จะไม่ยอมรับพระผู้ไถ่ด้วยเช่นเดียวกัน พระเยซูเจ้าพระองค์เลือกวิธีที่เรียกว่าดีที่สุด ในการเปิดเผย พระองค์เองแก่แต่ละคน พระองค์ใช้พระวาจาของพระองค์สถานการณ์ต่างๆความคิดในจิตใจของเราหรือบุคคลอื่นๆเพื่อดึงความสนใจของเรา พระองค์คอยชักชวนอย่างไม่ลดละแต่ไม่เคยยัดเยียดให้เรายอมรับพระองค์ เป็นเรื่องน่าเศร้าครับ เป็นเรื่องน่าเศร้าสลดที่ขัดขืนหรือพลาดไปจากพระวาจาของพระเจ้าอย่างเฮโรด คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ เราจะเห็นได้ว่าในยุคนั้นปาเลสไตน์แบ่งออกเป็นสี่แคว้น แต่ละแคว้นจะมีผู้ปกครอง เฮโรดที่ว่าถึงวันนี้ คือเฮโรดอันติพัส ซึ่งบันทึกในบทพระวรสารเล่มต่างๆเรียกว่ากษัตริย์เฮโรดนั้น ปกครองแคว้นกาลิลี ฟิลิปน้องชายของเฮโรดปกครองแคว้นตราโคนิติสและ อิดูเมอา ส่วนภรรยาของฟิลิปก็คือเฮโรเดียส นางตัดสินใจทิ้งฟิลิปไปแต่งงานและอยู่กินกับเฮโรด พูดตามภาษาชาวบ้านของเรา ไป ทิ้งฟิลิปไปแต่งงานอยู่กินกับเฮโรดอันทิพัส เพราะฉะนั้นเมื่อจอห์นประณามว่าคนทั้งสองเป็นชู้กันเฮโรเดียสเธอจึงเป็นเดือดเป็นแค้นวางแผนที่จะฆ่าจอห์นเสีย แทนที่จะ กำจัดความผิดบาปของตนเองนางกลับพยายามกำจัดบุคคลที่ตีแผ่ เรื่องนี้แก่สาธารณชนอย่างจอห์น หลายคนไม่ว่าจะเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางศาสนา ปัจจุบัน ก็ ทำกันอย่างนี้ทำกันอย่างเดียวกัน ผู้นำทางศาสนายุคนั้น ก็ทำกับพระเยซูเจ้าเช่นเดียวกันอย่างนี้ เฮโรดจำขังจอห์นผู้ ทำพิธีล้าง เพราะ แรงกดดันจากภรรยาคือนางเฮโรเดียส นอกจากภรรยาแล้วก็ยังมีที่ปรึกษา มาเป็นแรงกดดัน ซึ่งเป็นแรงกดดันภายนอก และเฮโรดก็ยังมีแรงกดดันภายในอยู่แล้ว แม้เขาจะนับถือความดีของจอห์นแต่ในที่สุดเฮโรดก็ต้องฆ่าจอห์นเพราะแรงกดดันจากคนรอบข้าง และคนในครอบครัว คุณผู้ฟังครับมาย้อนมองนึกถึงเราว่าสิ่งที่เราทำภายใต้แรงกดดันมักจะบ่งบอกว่าธาตุแท้เราเป็นอย่างไร ในฐานะผู้ว่าการ ในฐานะกษัตริย์เฮโรด ภายใต้อำนาจของโรมัน เฮโรดนั้นไม่มีอาณาจักรจะยกให้ครับ เฮโรดนั้นไม่มีอาณาจักรจะยกให้บุตรสาวของนางเฮโรเดียสหรือใครก็ตาม เขาจะให้แทบทุกสิ่งทุกอย่างตามที่บุตรสาวของนางเฮโรเดียสจะต้องการ เฮโรเดียสขอศีรษะของจอห์น ถ้าเฮโรดไม่ให้ตามที่เอ่ยปาก ก็จะเสียหน้า บทพระวรสารวันนี้ จึงตอกย้ำ เน้นย้ำถึงเรื่องของ ถ้อยคำหรือคำพูดหรือวาจา ตลอดจนกิจการซึ่งมีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ถ้อยคำมีอานุภาพนัก สามารถนำไปสู่ความบาปใหญ่หลวง เพราะฉะนั้นวันนี้เชิญชวนเรา ใช้วาจา ด้วยความระมัดระวัง เพราะวาจาเมื่อใช้ไปแล้วเปรียบเหมือนดาบสองคม อาจจะกลับมา เชื่อเฉือน เฉือนเนื้อเราให้เจ็บปวด ให้เจ็บร้าวได้เช่นเดียวกัน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ